บทที่หก บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปะเตนะมิคะทาเย ตันตระโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขูอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายัง กาเมสุกามะสุ ขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชชนิโก อนาริโย อนัตตะ อนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุโข อนาริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมยา อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโก มัคโคเสยยะถีทัง <coughs> สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาวิภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวะทุกขโทมนุสสุ ปายาสาปิทุกขา อัมปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิ วิปโยโคทุกโขยัมปิจฉะ ยัมปิฉังนะละพันติ ตัมปิทุกขังสังคิเตนะ ปัจจุปทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตาตันตราตันตรานิพัทธินี เสยยถีทังกามาติกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโค ปนิ ปฏินิสสัคโคมุติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังยามะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุ เตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปะริญเย ยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิถัง ทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัมพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามานิ ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคา ทัคคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวะกีวัจจะเม ภิกขเวอิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นวิสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรัมมณิยา ปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัตยาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปฏิวัฏฐัง ทวาสกาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังวิสุสุทธัง อโหสิอัฏฐาทัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรัมมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง นานันจะปะนะเมทัสสนะทัสสนัง อุทปาทิอคุมปาเมวิมุตติ อายมันติมาชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิทัมมะโวจะภควา อัตตมนาปัจจวัคคิยา ภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอมิ มันจะปะนะเวยาการณสมิง พัญญมาเน ยายัสสโต สัมมโต โกธัญญสะวิระชังวีตมะรัง ธัมมจักขุงอุทปาทิ ยังกินจะสมุทัยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตา ธัมมจักเกภุมมาเทวา สัทธมนุสสเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียัง อิสิปตเน มิคทายะทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปวิวัตติยังสัมมเนนวา พรัมมเนนวาเทเวนะวา มาเรนวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานราตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวะ สาวัตถีเตเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา ปัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวันติยัง สัมมเนนะวา พรัมมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวาเกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะ เตนะมุหุเตนะ ยาวะพรัมมะโลกาสัทโธอัพพุทธันชัน คัจ คัจฉิ อะยะจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิ สัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลจะ โอภาโส โลเกปตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโกโกทัญโย อัญญาสิวัตโกโกทัญโยติ อิติหิหังอายสมโตโกทัญญสะ อัญญาโก ทัญโยเตวะ นามังอโหสีติ บทที่เจ็ดพุทธานุสติ บทที่แปดธรรมานุสติ บทที่เก้าสังฆานุสติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง บทที่สิบเอ็ดสักกัตวา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติเสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะ โพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันตุ โนทีปังกะเรเทโวสุโปเส เสธิกิจเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยัง กันตังสาริปุนโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังทะโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหุปัสสมนังธัมเม ธัมมะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยา วุปัสสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ โลคาวูปาสเมนตุเต ปิดประตู อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังภาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังพะโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสันทุ โนทีปังกะเรเทโวสุโปเทสิ กินจะกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกีเนวา ทัตตาปิยังกันตังสริปุนโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทเทพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ ทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปะสมานังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พะยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวุปเมนสุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโต ภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมนัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโกสัตถุโนทีปังกะเรเทโว สุโปเสเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกิเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุนโตภวันตุเม สิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปะสมนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ พะยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต บทที่สิบสอง พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจา สัพพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกา สเพปฏิทิตาไมหังมัทถาเกเตมุนิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเร สัพพคุณากโร หาถเยเมอนุรุโทปะ สารีปุตโตจทักขิเน โกทัญโย ปิทิภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุง วามโสตะเก เกสโตปิทิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกาโร นิสัน นิสิโน สุริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสี จิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุญโญอังคุลิมาโรจะ อุปาลีนันท สีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเลติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุตโรอาสิ ภคิเนเมตตสุตกัง ทชคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง แบ่งกันคนละครึ่งนะ ขันธโมรปริตัญจะ อานาลาติยาสุ สุตตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปาการสันติตา ชินานา นาวระสังยุตตา สัตตปา การลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชันตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัจฉเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตะเล สทาปาเรนตุ มังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโต สุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิราติรังติสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตารายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิ ชินะปะชินะปัจฉเรติ บทที่สิบสาม บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมภินิมิตสาวุธันตัง คีเมฆลังอุทิตโกรัสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรันติง โคลัมปนาละละวะละวะกะมะขะทะมา โคลัมปนาละวะมะกะขะทมาทะภะยักขัง คันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคีริงคัชวรังอติอันธโมตัง ทาวคิจักกสมานีวสุธารุณันตัง เมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โอขิตขะคามติหาสสุธารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตัมมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถวุทรังอิวะคัพพินิยา จินจายทุทวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชาริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุเตนะเถระภุชเคนะธรรมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทิปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคาถาโย วาจโนทินาทิเนสรเตมทันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยนาโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปวาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพรหมจาริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเทปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะภวันตุโปชิตา โสถิงกโรเตนะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิตา ทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิ ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปะปะปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกรนตุสัมภยัง จาตุงจีรัง <coughs> สาตังธัมโม ธัมมัทธาราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัมสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิง สัมปาปุเนยามะธัมเมอาริยปะเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเน ธัมมาทารังปะเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสัตตานังสมิทธัง เนตุเมธินัง เมทนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจังรักขันตุปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขาภยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน เอตาตวาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวา <coughs> นุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังคทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลัง อรหันตานังจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส <coughs> บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิด เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพ <coughs> เทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ พระปิดตาเรืองแสง